อุ๊ย นั่นอะไรอ่ะ โอ้ยช่วยด้วย เค้กเจน มันจับฉันไปแล้วจิมมี่ระวัง
ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
อุ๊ย นั่นอะไรอ่ะ โอ้ เจน มาดูแล้ว ฉันเจออะไรก็ไม่รู้ อะไรเหรอจ๊ะเค้ก มาดูแล้ว อุ๊ย น่ากลัวจังเลยเค้ก อะไรอ่ะ ฉันว่ามันเหมือนซากไซเรนเฮดเลยนะเนี่ย โอ้จริงๆด้วย โอ้ยทุกคนระวังนะ จิมมี่ เธอขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไมนั่นน่ะ โอ้ข้างบนนะมันเห็นชัดกว่าไง จะได้รู้ว่ามันคืออะไร เนี่ยฉันอยู่ข้างบนเนี่ยมองเห็นชัดเจนเลยนะ เนี่ยมันซากไซเรนเฮดหัวรถถังนะนั่นน่ะ
Wow.
ฮะ ไซเรนเฮดหัวรถถังเลยเหรอ โอ้ย จริงๆด้วย เป็นซากของมัน มันอาจจะต่อสู้กัน แล้วโดนทำร้ายเป็นซากอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย โอ้ยทุกคนระวังด้วยนะ เธอก็เหมือนกันจิมมี่ เธออยู่ข้างบนระวังด้วยล่ะ อืม ไม่ต้องห่วงฉันหรอก เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะจิมมี่ โอ้ย จิมมี่ ระวัง โอ้ยนั่นมันเดย์สิบเจ็ดนี่นะ โอ้ย ทำยังไงดี โอ้ย ฉันฉันฉันจะไปทางไหนดีเนี่ย โอ้ยช่วยด้วย เค้กเจน มันจับฉันไปแล้วจิมมี่ ระวัง ฉันมันจะกินฉันแล้ว เค้กเจน ช่วยฉันด้วย จิมมี่ระวังนะ จิมมี่ เอายังไงดีเจน เค้กเรียกคุณฮักเถอะ คุณฮักช่วยด้วยค่ะ คุณฮัก โอ้ยแย่แล้ว ไม่ได้ยินเสียงคุณฮักอยู่บริเวณนี้เลย แสดงว่าคุณฮักไม่ได้อยู่แถวนี้ ทำยังไงดีล่ะเจน เค้ก ฉันนึกไม่ออกเลย แย่แล้ว ทุกคนช่วยฉันด้วย ฉันโดนจับตัวมาแล้วทุกคนช่วยฉันด้วย โอ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ยช่วยด้วย นายได้ยินเสียงอะไรไหม นั่นดิ ฉันได้ยินเสียง เหมือนลูกไดโนเสาร์ตกอยู่ในอันตราย พวกเราไปช่วยเถอะ ไป ไป ไปดูกัน โอ้แย่แล้ว ลูกไดโนเสาร์ตกอยู่ในอันตรายจริงๆด้วย หยุดนะเจ้าเดสิบเจ็ดอ้า
Wow.
โอ้ย อ้า พลังของฉันสู้มันไม่ไหว ไม่เป็นไรเซนมาฉันช่วยเอาเลยโจ โอ้ยมันปล่อยฉันแล้วโอ้ยโอ้ยโชคดีจังเลยขอบคุณนะขอบคุณโอ้ยฉันหนีก่อนละโอ้ยขอบคุณมาก โอ้ยน้องๆมันหนีไปแล้ว เราตามมันไปดีไหมเซนไม่ต้องหรอกโจมันน่าจะไปแล้วแหละ ลูกไดโนเสาร์ปลอดภัยดีไหมลองดูสิ โอ้ยฉันขอบคุณพวกนายสองคนมากเลยนะ โอ้นายปลอดภัยดีนะ โอ้ยฉันปลอดภัยดีขอบคุณมากๆเลยไม่เป็นไร พวกเราต้องขอบใจนายมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกอืมเราเป็นเพื่อนกันยังไงก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วโอ้ยฉันดีใจจังเลยอะที่นายพูดว่ามาช่วยพวกเราเพราะพวกเราเป็นเพื่อนกัน นั่นแหละฉันก็เป็นเด็กเหมือนนายนั่นแหละเหมือนกันฉันก็อยากมีเพื่อนเล่นเหมือนเธอนั่นแหละโอเคงั้นวันหลังมาเล่นด้วยกันนะขอบใจมากจ้าฉันว่าพวกเธอน่ะกลับบ้านไปเถอะแถวเนี้ยอันตรายนี่สุสานไซเรนเฮดชัดๆเลยเนี่ย ซากของมันยังอยู่อยู่เลยกลับบ้านก่อนเธอวันหลังค่อยมาเล่นด้วยกันนะได้จ้าขอบใจมากเลยนะพวกนาย อืม โอ้โหทานทานขับรถอะไรเนี่ย <laughs> เออโอ้โหของเล่นเพียบเลยนะเนี่ยโอ้โห Pop It ก็มีนะโอ้โหสั่งอะไรมาในกล่องนั้นอีกเพียบเลยนะโอ้โหเดี๋ยวค่อยแกะรีวิวเพื่อนๆนะอ่า ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ติ๊กกับน้องธันธันได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้โหเล่น Pop It เล่น Pop It โอ้โห โอ้โหของเล่นเพียบอะทุกคน ดูดีอะไรมั่งเนี่ยโอ้โห
มีดาบด้วย ดาบพิฆาตอสูร
<laughs> โอ้โหชวกโอ้โหโอ้โหโอ้โห